ปัญหาสีแตกย่นพบกันบ่อยมากนะครับในการทำสีรถเก่านะครับ มันจะมีอยู่ไม่กี่เหตุนะครับที่ทำให้แตกย่นนะเราต้องดูก่อนว่างานเราเคยทำสีมาแล้วหรือเปล่า ถ้าเคยทำสีระบบ 2K มา โอเคนะครับ คลิปนี้เราจะมา อธิบายเรื่องพ่นแล้วสีแตกย่นนะครับ เกิดจากอะไรนะ ปัญหาสีแตกย่นพบกันบ่อยมากนะครับในการทำสีรถเก่านะครับ มันจะมีอยู่ไม่กี่เหตุนะครับที่ทำให้แตกย่นนะ ลักษณะของสีแตกย่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแตกที่หนึ่งคือแตกรอบแผลเก่าที่เป็นวงนะครับ แตกจากวงแผลเก่าเนี่ยเกิดจากของเขาเรียกอะไรอ่ะขัดลึกเกินไปจนเข้าเนื้อจนทำให้เป็นชั้นนะครับระหว่างเนื้อพลาสติกกับสีทำให้เวลาพ่นแลกเข้าไปแล้วมันช้อนเข้าไปในแผลเก่านะครับทำให้เกิดการแตกย่นรอบบาดแผล อันนี้คือแตกที่1นะครับแตกที่2ก็คือพ่นแล้วแตกลายหิน พ่นแล้วแตกลายหิน อันนี้เกิดจากพ่นหนาเกินไปนะครับพ่นวนไปวนมาอยู่ที่เดิมหรือว่าหยุดหัวกาอยู่นิ่งๆแล้วพ่นจึกลงไป มันจะแตกเป็นลายหินนะครับส่วนแตกที่3ก็คือแตกจากการเยิ้มนะครับ แตกรอยเยิ้มหรือว่าแตกทางโค้งก็เกิดจาก การพ่นแล้วหนาเกินไปมันก็ไหลมารวมกันพอมันรวมกันจนความชื้นมันมากมันก็จะกัดข้างในให้ย่นนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ แล้วมีอีกแตกหนึ่งก็คือพ่นทับแลกเกอร์ 2K อันนี้สำคัญนะพ่นทับแลกเกอร์ 2K นี่โอกาสแตกสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่างานเราเคยทำสีมาแล้วหรือเปล่าถ้าเคยทำสีระบบ 2K มาจะต้องลอกหน้า 2K ออกนะครับขัดอย่างเดียวไม่หมดนะอย่างอันเนี้ยขัดมาไม่หมดวิธีแก้คือลอกหน้า 2K ออกแล้วถึงจะขัดนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้ปัญหากันก่อนเมื่อเราเห็นปัญหาอย่างนี้แล้วก็คือพ่นบางด้วย Epoxy 2K04 ของซามูไรนะจะสีขาวหรือสีเทาก็ได้นะครับให้พ่นบาง2รอบ บางเท่าไหนเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับก็คือเนี่ยยังมองเห็นเกือบจะแผลเดิมทุกอย่างเลยแต่นี่คือเนื้อ Epoxy ชัดแล้วนะครับก็คือพ่นบางขนาดนี้ใน1รอบแล้วทิ้งไว้1ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราพ่นรอบเดียวให้หนาไปเลยจะเกิดการแตกย่นแตกย่นแบบนี้อันนี้พ่นให้ดูจะเป็นแผลเต็มเลยนะครับแผลแตกทั่วไปหมดเกิดจากอัดหนาเกินไปแล้วความชื้นมันสะสมอยู่ในนี้นะครับความชื้นของเนื้ออีบ็อกซี่มันก็จะมี hard มีทินเนอร์รวมกันอยู่นะครับเมื่อมันสะสมหนามากมันจะกัดสีเก่านะครับแล้วก่อนจะพ่นรอบที่2ให้ลูบด้วยกระดาษทรายเบอร์400ก็ได้หรือ800ก็ได้นะครับลูบแห้งไปเลยไม่ต้องขยี้นะลูบเฉยๆให้มันเนียนขึ้นมานิดนึง แล้วก็พ่นซ้ำรอบที่2แค่นี้พอนะครับจะไม่มีแผลแตกให้เห็นอีกเลยนะครับก็คือพ่นบาง2รอบแล้วให้รอบแรกแห้งสนิทนะครับเวลาเราซ้ำรอบที่2เพื่อจะปิดบาดแผลพวกนี้เราจะอัดสีหนาได้เพราะว่าชั้นล่างเป็นอีพ็อกซี่มันแห้งแล้ว พอรอบที่2แห้งก็จะต้องขัดอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เป็นการขัดกับน้ำให้ผิวเรียบสนิทด้วยกระดาษทรายเบอร์800กับเบอร์ 1000 นะครับ ก็มีเทคนิคการพ่นง่ายๆอยู่แค่นี้นะครับ